สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิซูสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะปิ๊กมารีวิวรถกระบะไททันนะคะ ตัว GT พัทนะคะ ในราคาอยู่ที่ 956,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวนะคะ ราคาจะเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องชุดอุปกรณ์แต่งนะคะ ว่าเรามีการตกแต่งให้กับคุณลูกค้าอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะเราจะทำการส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งของตัวไททัน4ประตูกันเลยนะคะ ไปรับชมกันเลยจ้ารถรุ่นนี้นะคะไททัน4ประตูนะคะ จะราคาอยู่ที่ 956,000 บาทนะคะ ก็คือจะเป็น 4 ประตูนะคะแล้วก็ในส่วนว่าเรามีการตกแต่งอะไรบ้างให้กับคุณลูกค้านะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะค่ะ แล้วก็เรามีการตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ เราติดตั้งตัวหนังสือให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นไททันสปอร์ตนะคะ เราติดให้กับคุณลูกค้าไปเลยค่ะ ส่วนด้านข้างไฟตัว C นะคะอันนี้เราทำข้อไฟตัว C มาให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นสีดำแนวเดียวกับตัวสีรถให้มันดูสวยมากขึ้น แล้วก็ดูหล่อเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนคิ้วไฟหน้านะคะ ไฟ daylight ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นคิ้วครอบมาให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนกันชนด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกันชนด้านหน้าแบบว่าเป็นหูแดงมาให้นะคะ แต่ว่าเราทำสีมาให้คือจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนกันชนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ในส่วนด้านข้างนะคะนี่เลยค่ะก็คือเราติดตั้งอุปกรณ์ซุ้มล้อให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ ซุ้มล้อขนาดเท่ากับตัวล้อนะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่ 265/60 นะคะ R18 นะคะ เป็นยาง Bridgestone มาจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ นี่คือมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะเป็นสีดำเงามากับโรงงานไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างที่กระจกมองข้างนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นสีดำมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนนี้แล้วก็แถมในส่วนเบ้าที่จับประตูของตัวรถนะคะ แล้วก็กันศาสตร์เราแถมให้นะคะ แล้วก็เราแถมต้นราวหลังคามาให้กับคุณลูกค้าไปแล้วนะคะ บันไดข้างแข็งแรงมากเลยมาจากโรงงานด้วยนะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายของตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็คือไฟส่องสว่างด้านหลังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้คือเราแถม roll bar ให้เลยนะคะ เป็นทรงของ Elite มาให้เลยค่ะ แล้วก็มือเปิดนะคะอันนี้มาจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีดำเงามาให้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายติดตั้งมาพร้อมจากโรงงานไปแล้วเรียบร้อยเลยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนไฟท้ายนะคะ เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นตัวไฟครอบให้กับคุณลูกค้าไปเลยค่ะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถภายในดีกว่าค่ะ ก็ส่วนภายในของตัวรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คือเขามีกล้อง 360 องศามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือกล้องมองรอบคันของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ส่วนในด้านหน้านะคะ เราติดตั้งกล้องบันทึกหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะออกไททัน4ประตูรุ่นนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจหรือทักเข้ามาได้ที่ช่อง YouTube ของปิ๊กกี้นะคะ ก็เดี๋ยวปิ๊กอาจจะทิ้งไลน์และเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกันช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับปิ๊กกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะ ก็คือเบอร์ 061-4641824 นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ Official ก็คือ @mitsu24hr นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่น พร้อมแคมเปญดีๆ ได้เลยค่ะ แล้วพบกันต่อไปคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.